สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today hashtag tag tag อี พี ที่ ห้าสิบแปด ค่ะ หลายปีก่อนเนี่ยเมื่อเราพูดถึงกัญชามันก็ยังเป็นของผิดกฎหมายอยู่นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยฤทธิ์ที่มันทำให้เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มก็เป็นของผิดกฎหมายที่หลายๆคนตามหาค่ะ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วมีการแก้ไขกฎหมายครั้งใหญ่หลวงว่ากัญชาเนี่ยสามารถปลูกได้แล้วในประเทศ โดยจะให้ใช้ในวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ แต่พอบอกว่าปลูกกัญชาได้ หลายๆคนก็เลยเริ่มมีความพยายามที่จะทดลองใช้กัญชาหรือว่าปลูกกัญชาเอง แล้วการที่จะครอบครองกัญชาเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรบ้าง การปลูกกัญชาแบบไหนถึงจะไม่โดนจับ แล้วกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่เพิ่งจะประกาศไปเมื่อไม่นานมาเนี่ยการที่เขาถอดกัญชาออกเนี่ยแปลว่าเราสามารถปลูกกัญชาได้เสรีแล้วหรือเปล่า ใครอยากรู้ก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน HASHTAG กัญชาจ้า ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลด้านกฎหมายนะคะ มาฟังข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสารออกฤทธิ์ในกัญชาก่อนค่ะ หน้าตาของใบกัญชาก็จะเป็นใบที่มีลักษณะเป็นห้าแฉกตามที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในกัญชามีสารออกฤทธิ์อยู่สองตัวหลักๆค่ะ นั่นก็คือ เตตราไฮโดรแคนนาบิคอยหรือ ที เอช ซี สอง แคนนาบิไดออลหรือ ซี บี ดี สารตัวแรกค่ะ ที เอช ซี เนี่ยมันจะเป็นสารที่มีคุณสมบัติที่ทำให้ผู้เสพมีฤทธิ์เคลิบเคลิ้มสนุกสนานผ่อนคลาย ตาเยิ้ม ยิ้มไม่หุบหรือที่หลายๆคนเรียกว่าอาการเมากัญชานั่นเอง นอกจากนี้ค่ะสารตัวนี้ยังมีฤทธิ์กระตุ้นให้ระบบประสาททำงานดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้รู้สึกอยากอาหารด้วยนะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เสพกัญชาเสร็จเนี่ยจะมีอาการหิวแบบรุนแรง ถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ที เอช ซี สามารถใช้เป็นยาบรรเทาความปวดได้ ลดอาการเกร็ง ลดอาการคลื่นไส้ แต่ถ้าใช้ปริมาณที่มากไปอ่ะมันจะไปกระตุ้นระบบประสาทให้ทำงานเยอะมากเกินไป จนทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นอาการเห็นภาพหลอน หูแว่ว หน้ามืดใจสั่นอะไรพวกนี้ สารตัวที่สองที่เราจะมาพูดถึงค่ะ คือ ซี บี ดี ซี บี ดี มันจะออกฤทธิ์ตรงข้ามกับ ที เอช ซี ค่ะ คือการช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด บรรเทาอาการต่างๆที่เกี่ยวกับระบบประสาท คลายกังวล ลดอาการตื่นตัว ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ลดการอักเสบของแผลเนื้องอก ระงับเซลล์มะเร็งที่กำลังเติบโต ระงับอาการชักกระตุก ที่สำคัญคือมันสามารถยับยั้งอาการเมากัญชาที่เกิดจากสาร ที เอช ซี ได้ค่ะ ด้านประโยชน์ของกัญชาค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันสามารถใช้เป็นยาบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ รักษาอาการป่วยต่างๆ โดยใช้คุณสมบัติของสาร ซี บี ดี ที่มีอยู่ในกัญชา โดยเฉพาะอาการป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทค่ะ รวมไปถึงยังมีงานวิจัยที่ใช้ในการรักษามะเร็งด้วยนะ แต่ว่าปกติอ่ะในกัญชาเพียวๆเนี่ยจะมีสาร ที เอช ซี อยู่ถึงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสาร ซี บี ดี ที่มันมีฤทธิ์ในการช่วยรักษาอาการต่างๆอ่ะมีแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นวิธีการทั่วไปที่คนเราใช้ในการเสพกัญชาก็คือการดูดกัญชาเนี่ยมันเลยไม่ได้มีฤทธิ์ในการรักษานะ เพราะว่ามันมีสาร ซี บี ดี ที่ช่วยในการรักษาอยู่น้อยมาก คนเราส่วนใหญ่เวลาดูดกัญชาจะมีอาการเมา ที เอช ซี ซะก่อน ซึ่งมันออกจะเป็นพิษซะมากกว่า ดังนั้นค่ะการที่เราจะนำกัญชาไปใช้ในทางการแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในรูปแบบของสารสกัด เพื่อให้มีปริมาณสาร ซี บี ดี ในการช่วยรักษาที่มากเพียงพอ แล้วก็มี ที เอช ซี ที่ก่อให้เกิดอาการเมาเนี่ยไม่สูงเกินไป ซึ่งปริมาณที่ไม่สูงเกินไปที่ว่านี่มันก็คือน้อยมากๆจนแทบจะไม่มีเลย ส่วนวิธีการใช้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการหยดใต้ลิ้นหรือว่าการทานะ แต่เรื่องวิธีการรักษาด้วยกัญชาค่ะ มันก็ยังเป็นที่ถกเถียงในบรรดากลุ่มหมอๆอยู่ คือเขาแน่ใจแล้วว่าสาร ซี บี ดี เนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยบรรเทาในการรักษาอาการป่วยต่างๆจริง แต่เวลาเอามาใช้ทางคลินิกหรือใช้กับคนไข้จริงๆอ่ะ งานวิจัยในไทยมันยังมีไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นทางแพทยสภาไทยก็เลยยังไม่ประกาศให้กัญชาเป็นยาชนิดหนึ่งนะ ในเมื่อมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียค่ะ ข้อเสียของกัญชาในระยะสั้นก็คือ ผู้เสพเนี่ยจะมีอาการล่องลอย ปากแห้ง สับสน มีความอยากอาหาร มีชีพจรเพิ่มขึ้น ถ้าเสพในปริมาณที่หนักมากๆก็อาจจะมีอาการหูแว่วภาพหลอนต่างๆตามมาได้ซึ่งอาการพวกนี้ถ้ามันเกิดขึ้นนอกเคหสถานหรือเกิดตอนที่เราอยู่กับคนอื่นในที่สาธารณะ มันก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือสร้างความอันตรายได้เนาะ แต่ในระยะสั้นค่ะ มันก็ยังไม่เคยมีใครได้รับการรายงานว่าเสียชีวิตจากการเสพกัญชาเกินขนาดนะ ส่วนอาการในระยะยาวการเสพกัญชาเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของเราเยอะมากเลยคือกัญชาหนึ่งมวนอะเทียบเท่ากับเราสูบบุหรี่ห้ามวน ดังนั้นค่ะมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับปอดในระยะยาว ผู้ที่เสพติดกัญชามักจะมีอาการโรคทางปอด โดยเฉพาะมะเร็งปอด จะมีอัตราการป่วยเพิ่มขึ้นมากกว่าคนปกติ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของไซนัสหลอดลมอักเสบ อาการเกี่ยวกับระบบประสาทในระยะยาวรวมถึงมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ด้วยนะรู้จักกับกัญชาไปเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาดูเรื่องกฎหมายของกัญชากันค่ะ พรบยาเสพติดให้โทษปี สองห้าสองสอง แล้วก็ประกาศของสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่ากัญชาเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้านะคะ ห้ามเสพ ห้ามผลิต ห้ามนำเข้า ห้ามจำหน่าย ห้ามมีไว้ครอบครอง ถ้าฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งจำและปรับ ซึ่งพรบยาเสพติดตัวนี้ก็ใช้กันมานานมาก จนกระทั่งช่วงต้นปี หกสอง ค่ะ ทางสาธารณสุขได้ประกาศนโยบายเรื่องของการครอบครองกัญชานะคะ โดยบอกว่าผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องใช้กัญชาในการรักษาโรคเนี่ยสามารถครอบครองกัญชาได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเดินดุ่มๆไปบอกเขาว่าเราป่วยแล้วเราจะได้ใช้กัญชาเลยนะ คือมันจะต้องมีใบรับรองที่ออกโดยแพทย์ยืนยันว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้กัญชาในการรักษาจริงๆ จากนั้นค่ะก็นำใบนี้ไปยื่นต่อกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอครอบครองกัญชา แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านทุกคนด้วย เขาก็จะพิจารณาเป็นเคส by เคสไป นอกจากนี้ปริมาณกัญชาที่ครอบครองได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอาการป่วยของแต่ละคนด้วย ถ้าใครจะจำได้ช่วงที่ประกาศนโยบายนี้ออกมาแรกๆอ่ะเราจะเห็นหมอมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียรัวๆเลยว่าเนี่ยโดนคนไข้อ่ะขู่เพื่อที่จะเอาใบรับรองเพื่อจะนำไปขอครอบครองกัญชานะ ต่อมาค่ะในการเลือกตั้งล่าสุดปี หกสอง พรรคภูมิใจไทยนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลเขาก็นำเสนอนโยบายมากๆว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกกฎหมายให้กัญชาเป็นสิ่งถูกกฎหมายกลายเป็นกฎหมายกัญชาเสรีและเมื่อได้รับเลือกตั้งค่ะคุณอนุทินก็ได้นั่งเก้าอี้รมวกระทรวงสาธารณสุขตามที่ตั้งใจแล้วก็เริ่มดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะในปี หกสาม มีการออกประกาศใหม่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดให้โทษชนิดที่ห้านะคะโดยเขาบอกว่ากัญชาเนี่ยยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าอยู่นะรวมถึงยางแล้วก็น้ำมันกัญชาด้วยแต่ว่ามันมีบางส่วนของกัญชาที่ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดแล้วค่ะได้แก่เปลือกลำต้นเส้นใย กิ่งก้านรากใบที่ไม่มีช่อดอกติดมาด้วย ส่วนสารสกัดจากกัญชาแล้วก็กัญชง เฉพาะที่ได้จากการปลูกในประเทศ และมีอัตราส่วนปริมาณสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนัก และใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน ทุกคนจำได้ป่าวว่าสาร ที เอช ซี มันเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการเมากัญชา ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าสารสกัดจากกัญชาที่มันมีตัว ที เอช ซี อยู่น้อยมากหรือแทบไม่มีเลยอะก็เลยไม่ถือเป็นยาเสพติดนะ และอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในการปลดล็อกกัญชารอบแรกค่ะ ก็คือปลดล็อกเป็นบางส่วนก่อน ต่อมากลางปี หกสี่ สาธารณสุขได้ออกประกาศเรื่องว่าอาหารที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมเนี่ยสามารถทำได้ สามารถนำออกจำหน่ายได้ด้วย แต่มันก็จะมีกฎเกณฑ์อยู่ว่าห้ามทำเป็นอาหารสำหรับเด็ก แล้วก็ต้องระบุชัดเจนว่ามีกัญชาเป็นส่วนผสมอยู่ ที่สำคัญคือเขามีการกำหนดปริมาณสาร ที เอช ซี แล้วก็ ซี บี ดี ไว้ด้วยว่ามันจะต้องมีปริมาณสารสองตัวนี้ไม่เกินเท่าไหร่ ซึ่งเราจริงๆเราไปดูแล้วอ่ะมันน้อยมากจนรู้สึกว่ากินไปก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะและความเคลื่อนไหวต่อมาที่พีคมากๆค่ะ ก็คือความเคลื่อนไหวเรื่องกัญชาเสรีช่วงปลายปี หกสี่ สาธารณสุขมีประกาศเรื่องของการขออนุญาตครอบครองกัญชาผลิตนำเข้าและส่งออก โดยประกาศนี้มีใจความสำคัญอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกคือประเทศไทยอ่ะสามารถปลูกกัญชาได้แล้วนะ แต่จะต้องเป็นการปลูกเพื่อใช้ทางการแพทย์หรือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเท่านั้น โดยคนที่จะขออนุญาตได้ก็จะเป็นพวกหน่วยงานการศึกษาของรัฐ หน่วยงานทางการแพทย์ของรัฐ หน่วยงานด้านการเกษตรของรัฐ หรือเกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ย อย่างที่สองก็คือการผลิตยาที่มีส่วนผสมของกัญชาสามารถทำได้แล้วเช่นกัน แต่คนที่จะยื่นขออนุญาตได้ก็จะต้องเป็นหน่วยงานการแพทย์ของรัฐ หน่วยงานสถานศึกษาผู้ประกอบอาชีพแพทย์แผนไทย ก็จะเห็นว่าประกาศเนี้ยมันก็ไม่ได้ดูใกล้ตัวกับประชาชนคนธรรมดาเท่าไหร่ เพราะแบบอยู่ๆเราจะมาปลูกเองต้นสองต้นที่บ้านมันก็ยังไม่ได้ใช่ไหม แล้วเรื่องนี้มันพีคยังไงคือมันเป็นเหมือนครั้งแรกที่เขาอนุญาตให้สามารถปลูกกัญชาในแผ่นดินไทยได้อะค่ะ และด้วยเหตุนี้ค่ะไทยก็เลยกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการส่งเสริมให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ ต่อมาวันที่ เก้า ธันวาคมปี หกสี่ หรือธันวาที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศใช้กฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ และที่สำคัญก็คือในกฎหมายฉบับนี้เขาเอาชื่อกัญชาออกจากยาเสพติดประเภทที่ห้าแล้วด้วย ประชาชนที่นั่งฟังอยู่ตอนนั้นก็คือแบบว้าว อย่างนี้ต่อจากนี้กัญชาก็ถูกกฎหมายแล้วสิ เพราะว่ามันถูกเอารายชื่อออกจากกฎหมายพรบยาเสพติดแล้ว แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านโดนตำรวจจับจากการปลูกกัญชาสองต้นค่ะ อ้าว เฮ้ย อะไรยังไงก็มันออกจากกฎหมายยาเสพติดไปแล้ว แล้วทำไมถึงยังโดนจับอีก ในข้อหาอะไร งงไหม จากการโดนจับในครั้งนั้นค่ะ สสของภูมิใจไทยที่เป็นคนผลักดันเรื่องการแก้กฎหมายกัญชาก็ออกมาโวยวายนะคะ บอกว่าตำรวจไม่รู้กฎหมายเพราะกัญชาเนี่ยถูกนำชื่อออกจากพรบยาเสพติดฉบับใหม่แล้ว ย้ำด้วยว่าการปลูกกัญชามันถูกกฎหมายตั้งนานแล้ว ใครที่โดนจับเพราะปลูกกัญชาเนี่ยสามารถแจ้งมาที่พรรคภูมิใจไทยได้เลย เดี๋ยวเขาจะส่งทนายไปช่วย แต่ด้านสปป.หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดยืนยันว่ากฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ไม่มีชื่อกัญชาอยู่ในกฎหมายก็จริง แต่ในกฎหมายฉบับเดียวกันเนี้ยก็ระบุว่า ยาเสพติดให้โทษชื่อใดอยู่ในประเภทใดให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขสรุปก็คือให้ยึดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักค่ะซึ่งในประกาศของสาธารณสุขที่เกี่ยวกับกัญชาอันล่าสุดเนี่ยก็คือปีหกสามนะคะที่บอกว่ากัญชาถูกกฎหมายแค่บางส่วนพวกเปลือกรากใบที่ไม่ติดช่อดอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการปลูกกัญชาทั้งต้นมันก็เลยยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่ค่ะอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมเอ็งไม่เขียนทั้งสองฉบับให้มันเหมือนกันนะมันใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะต้องมานั่งเทียบไหมเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือตอนนี้กัญชามันยังไม่เสรีเพราะยังติดประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แต่เรื่องนี้ทางสาธารณสุขก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะในวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการประชุมกันเรื่องของการลิสต์รายชื่อยาเสพติดในประเภทที่ห้าใหม่โดยเขาบอกว่าสารสกัดทุกส่วนจากต้นกัญชาหรือกัญชงเป็นสารเสพติดยกเว้นสารสกัดที่ได้จากกัญชาที่อนุญาตให้ปลูกในประเทศและมีปริมาณของ ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนักและสารสกัดจากเมล็ดกัญชาที่ปลูกในประเทศหมายความว่าสารสกัดทุกชนิดผิดกฎหมายหมดเลยยกเว้นสารสกัดที่มีเข้าคุณสมบัติสองตัวนี้แต่เราจะเห็นว่าเขาใช้คำว่าสารสกัดนั่นหมายความว่ากัญชาอย่างเดียวมันไม่ผิดกฎหมายนะต้องเป็นสารสกัดเท่านั้นถึงจะผิดกฎหมายซึ่งประกาศของสาธารณสุขตัวนี้ก็ผ่านความเห็นชอบจากสปป.แล้วด้วยมันเหลือแค่ขั้นตอนการนำร่างกฎหมายฉบับนี้ไปเข้าในที่ประชุมสภาก่อนที่จะประกาศใช้ออกมาเป็นกฎหมายจริงค่ะและถ้ากฎหมายตัวนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่คนธรรมดาก็จะปลูกกัญชาได้นะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะมันก็ไม่ได้ปลูกเสรีแบบปลูกได้เป็นไร่ๆขนาดนั้นคือคนธรรมดาสามารถปลูกได้ก็จริงแต่มันจะต้องมีการไปลงทะเบียนกับรัฐบาลก่อนแล้วรัฐบาลเขาก็จะกำหนดจำนวนที่เราสามารถปลูกได้ไว้ด้วยและนอกจากนี้ค่ะพรบฉบับนี้ยังกำหนดอีกว่าการปลูกกัญชาเนี่ยต้องใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้นห้ามใช้เพื่อการนันทนาการเพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเวลาไปลงทะเบียนอ่ะมันจะผ่านทุกคนไหมหรือจริงๆแล้วเขาก็อาจจะให้แค่พวกสายแพทย์ปลูกได้อย่างเดียวเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าในกฎหมายมันก็มีระบุเหมือนกันว่าเขาส่งเสริมให้ปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือนค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องดูประกาศที่จะออกมาในอนาคตแหละเพราะงั้นค่ะสรุปง่ายๆการปลูกกัญชาตอนนี้ยังผิดกฎหมายอยู่นะเพราะพรบยาเสพติดฉบับใหม่กับตัวประกาศของสาธารณสุขมันยังไม่สอดคล้องกันและในอนาคตอ่ะมันก็ไม่แน่ด้วยว่ากัญชามันจะเสรีถึงขนาดว่าแบบทุกคนปลูกได้หรือเปล่านะคะเอาโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุปเรื่องกัญชาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายหรือเรื่องสารที่ออกฤทธิ์ใดๆก็ตามแล้วทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะมองว่ากัญชาเนี่ยมันควรจะใช้เพื่อการแพทย์อย่างเดียวหรือมองว่ามันก็ควรจะเอามาใช้ในการนันทนาการได้นะในเมื่อไม่มีใครเคยสูบกัญชาเกินขนาดและตายสักหน่อยใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะและเหมือนเดิมค่ะถ้าใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe workpointTODAY hashtag ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะส่วนใครที่อยากเจอเนมต่อก็ไปตามเนมได้ที่ช่อง nailname hashtag นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน hashtag หน้าค่ะบ๊ายบาย